พี่น้อง มาแต่เก็บเห็ดจ้า เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ มีแต่ดอกตุ๊ปุติปิ อันนี้ประเภทเห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง อันนี้เห็ดเกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดมาโรนินเนาะ ภาษาเยอรมัน อันนี้เห็ดอะไร
เห็ด
เห็ดผึ้งกรอบ เห็ดผึ้งแม่มดนั่นแหละ เห็ดผึ้งกรอบ เห็ดผึ้งแม่มด
เวลาถ้าเราตัดออกมาแล้วมันจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ
สีน้ำเงินจ้ะสีน้ำเงิน
นี่เห็นไหม
สีคราม
ถ้าเกิดเขาไม่ช้ำอะ เขาจะเป็นสีเหลืองส้มน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าช้ำปุ๊บ
ปาดออกสิ
แล้วมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย คือ
แกงอร่อยมาก แกงแซ่บหลายพี่น้อง กรุบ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 
อร่อยแบบเคี้ยวมันอะ
เคี้ยวกรุบกรุบไหม
เคี้ยวแบบกรุบกรุบเลย
แซ่บคนละอย่างกับเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานเนี่ยเพิ่นจะออกหวานนะคะพี่น้อง เบิ่งแน่ดอกนี่
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเห็ดเผิ้งหวาน
นะ อันนี้น้องขวัญได้ อันนี้แม่ได้ดิเนี่ย
แม่น คุณน่ะจำได้ฮอดดอกเห็ด
จำได้ฮอดดอกเลยพี่น้อง
เป็นความมัน ดอกน้อยๆ ส่วนมากคนเห็นแล้วก็ลังนุ่มๆ
เป็นความมันนะพี่น้อง เป็นความมัน เป็นมันๆ นี่มึงเนี่ย อันเนี้ย ขายาวๆ นี่
อยู่ใต้ฮ่มไม้
ใต้ฮ่มไม้
เพิ่นขึ้นสูง
สามสี่ดอกนี่ มีนำกัน อันนี้นี่บ่แม่นเห็ดละโงกเด้พี่น้อง แต่ว่าแซ่บ แซ่บคักกว่าเห็ดละโงก บ่แม่นย่องเห็ดบ้านเขาเจ้าเด้พี่น้อง มันอากาศมันเย็น มันจะมีความกรุบกรุบหลายกว่าบ้านเฮา มันบ่แหงบ่หยังอันนี้พี่น้อง ภาษาบ้านเฮาแหงเนาะ อันบ้านนี่มันเป็นขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นใบไม้แหมพี่น้อง มันบ่แม่นขี้ดินนะ
เนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย
เห็ด
มันจะมีเห็ดคู่เหมือนด้วยนะ
อันสาวไทยเพิ่นจะเอิ้นอันเห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง แต่ว่าชื่อภาษาเยอรมันต้องไปศึกษามาก่อน ต้องเปิดเข้าไปเบิ่ง อันนั้นเห็ดก่อนจั่งสิรู้จัก
อันนี้เห็ดอะไร เห็ดผึ้งไข่เหรอ
เออ อันนี้เห็ดผึ้งไข่
เห็ดผึ้งไข่
นี่เห็ดผึ้งเนยนี่
เนี่ยเห็นไหม ข้างล่างมันจะเป็น
จะเหลืองนี่เห็ดผึ้ง ประเภทเห็ด
เหมือนกัน คล้ายกันมากเนี่ย แต่ว่าคนละประเภท อันนี้จะเป็น
แต่ว่า
เป็นรังผึ้งเหมือนกัน
ถามผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นเบิ่งแล้วจ้ะ ผู้เฒ่าเยอรมันนี่แหละ เห็ดผึ้งกินได้ทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นดอกแบบใด เป็นประเภทเห็ดผึ้งเนี่ย บ่เบื่อ แต่มันจะมีความแซ่บแตกต่างกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ กินได้หมด แต่ไม่เบื่อ
อะไรนะ texture ไม่เหมือนกันนะ
บางอันก็สิ
เนี่ย เห็ด รส สไตล์พินเนี่ย มันอยู่ใต้ใบไม้ ดูสิ
เป็นเฟียนเฟียนน่ะนะ ความหมายนะ มันเฟียนเฟียน
อันนี้เห็ดแครอทนะคะ
แครอท แครอท
ปาดออกมาแล้วมันจะเป็นสีส้มเหมือนแครอท
มันเป็นรู
เป็นรูด้วย นี่ก็กินได้
เพิ่นนะ ดาวิดเพิ่นรู้เสยเนาะนี่
หมูอ้วนรู้
แต่ว่าอันผู้แม่น่ะเก็บกินหลายปีแล้วเนี่ยแม่
อันนี้เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเนี่ย บ้านเรา จะเป็นสีดำอยู่ แต่ว่าก็ไม่ดำมาก
เพราะมันอยู่ใต้ใบไม้ไง
ใช่ เพราะมันเนี่ย ถ้าดำมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันอยู่ขึ้น
บ้านเฮาก็จะเอิ้นเห็ดถ่านเลือด ปาดออกมันจะเป็นแดงๆ
อ๋อ
นี่ไง มีอยู่ อีปิ่นดอกฮาวอีหยังนี่ ทอดถ้วยนี่ โอเค ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย